มีอุปกรณ์เท่านี้ก็สามารถทำให้หลอดไฟติดได้ ใช้น็อตสองตัวครับ ใช้แม่เหล็กครับ นำมาวาง แล้วก็ใช้ขั้วหลอดไฟกับสายไฟครับ นำหัวน็อตมาหมุนใส่สายไฟครับ มันต้องแน่นมากครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ นำมาวางบนแม่เหล็กทั้งสองข้างนะครับ นำฟอยล์มาตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ใช้ฟอยล์สี่เหลี่ยมนะครับ ฟอยล์ไม่ใช่ฟอยล์ขวดบ้านนะครับ นำมาวางลงตรงแม่เหล็กนะครับ แล้วก็นำหัวน็อตทั้งสองข้างนะครับ วางบนฟอยล์นะครับ หลังจากนั้นใช้หลอดไฟครับ ขันเข้าไปตรงเกลียวนะครับ ไฟก็จะติดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ายกขึ้นก็ดับครับ เอาลงก็ติดครับ ยกขึ้นดับ เอาลงติดครับ ประมาณนี้ครับผม ลองไปทำตามดูนะครับ ความรู้ดีๆ ถ้าชอบก็แชร์ออกไปครับผม